สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูยอดฮิตสำหรับคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะครับ นั่นก็คือเมนูต้มยำกุ้งน้ำใสนะครับ แต่เห็นน้ำใสๆแบบนี้นะครับ แอบซ่อนความเผ็ด ความจี๊ดจ๊าด ความแซ่บไว้ในน้ำใสๆแบบนี้นะครับ รับรองว่าถ้าใครได้ทานแล้วจะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากการเตรียมกุ้งกันก่อนนะครับ วันนี้เราใช้กุ้งขาวนะครับ เราจะแกะหัวออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะแกะเปลือกด้านล่างนะครับ ด้านหางนะครับ ขึ้นมาด้านหัวนะครับ โดยการแกะม้วนออกแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ผ่าหลังนะครับ เอาเส้นสีดำออกนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดเตรียมไว้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนะมาดูในส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีเห็ดนางฟ้านะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นพริกจินดาแดงเขียวนะครับ ประมาณสิบเม็ดครับ ข่านะครับ หั่นเป็นท่อนนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตะไคร้หั่นแฉลบประมาณสองช้อนโต๊ะครับ ใบมะกรูด หอมแดงประมาณสามหัวนะครับ บุบให้พอแหลกนะครับ แล้วก็กระเทียมประมาณห้ากลีบนะครับ อันนี้เป็นกุ้งขาวที่เราแกะแล้วนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเป็นผงปรุงรสครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับ มะนาวหนึ่งลูก แล้วก็ผักชีไทย แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำต้มยำกันเลยนะครับ เราใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะครับ เอาตั้งให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยนะครับ ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ กระเทียมบุบแล้วก็หอมแดงบุบนะครับ ตั้งให้เดือดนะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ส่งกลิ่นหอมแล้วเราก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไปครับ เห็ดนางฟ้านี่เราล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดนะครับ มันจะมีฟองนะครับ เราจะต้องช้อนฟองออกด้วยนะครับ น้ำต้มยำของเราก็จะได้ไม่ขุ่นนะครับ จากนั้นปรุงรสนะครับ ใส่ผงปรุงรสเข้าไปนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปใส่กุ้งขาวแกะลงไปเลยนะครับ ตั้งต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับ พอกุ้งเปลี่ยนสีก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับ เราจะไม่ปรุงในหม้อนะครับ เราจะมาปรุงแยกด้านนอกนะครับ อันนี้เราใช้หม้อไฟนะครับ เราก็ ใส่พริกจินดาเขียวแดงลงไปนะครับ พริกจินดานี่เราเอาไปตำพอแหลกนะครับ จากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดนี่เราใส่สดๆไปด้วยนะครับ เพราะว่าน้ำมันหอมระเหยของมันในเวลาโดนความร้อนมันจะทำให้ต้มยำของเราเนี่ยหอมขึ้นนะครับ จากนั้นก็ใส่ผักชีไทยแล้วก็ผักชีฝรั่งครับ จากนั้นก็ตักต้มยำร้อนๆราดลงไปเลยนะครับ ความร้อนนะครับจะทำให้พริกแล้วก็ผักที่เราใส่ลงไปนะครับ มันมีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ประมาณสี่ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ ประมาณหนึ่งลูกครับ เสร็จแล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มยำกุ้งน้ำใสนะครับ รสชาติจัดจ้านจี๊ดจ๊าดแน่นอนนะครับ ได้ทั้งความเผ็ดของพริกจินดาแดงนะครับ แล้วก็มีความเปรี้ยวความเค็ม ความอร่อยความหวานของกุ้งด้วยนะครับ ข้อดีของการปรุงในถ้วยแบบนี้นะครับ จะทำให้ต้มยำของเราเนี่ยมันมีความหอมเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราทำทีละเยอะนะครับ เราสามารถแยกเก็บเอาไว้ ทำทานวันหลังได้นะครับ เวลาเราจะทานเราก็เอามาปรุงทีละถ้วยนะครับ เราจะได้ต้มยำที่สดใหม่เหมือนทำใหม่ๆเลยนะครับ น้ำต้มยำก็จะไม่เซ็งเหมือนกับที่เราปรุงในหม้อทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไหนมองพี่ไหนดูดิไหนดูขี้มูกก่อน ยืนขึ้นยืนขึ้น